สวัสดีค่ะ วันนี้ป๊อปปี้จะพามาทำกุยช่ายทอดไม้ละ 5 บาทค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมและอัตราส่วนจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ หรือเพื่อนๆจะสามารถดูคลิปจนจบ และจดส่วนผสมไปพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ ค่ะก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือมีข้อติชมใดๆ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ใบกุยช่ายที่ล้างทำความสะอาดและผึ่งให้แห้งแล้วนะคะนำมาหั่นฝอยได้ 500 กรัมค่ะ เติมน้ำตาลทราย 100 กรัม พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะ ในคลิปเราจะใช้ช้อนกลางแทนนะคะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชา 4 ครั้งค่ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนกลาง ซอสหอยนางรม 2 ช้อนกลาง น้ำมันพืช 80 กรัม จากนั้นเราจะขยำผักกุยช่ายจนกว่าผักจะสลดเพื่อให้เข้ากันดีกับเครื่องปรุงค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ จากนี้เราจะไปเตรียมแป้งสำหรับกวนกันค่ะ ใช้แป้งมันสำปะหลัง 400 กรัม แป้งข้าวเหนียว 20 กรัม แป้งข้าวเจ้า 90 กรัม แป้งท้าวยายม่อม 60 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 50 กรัม ตามด้วยน้ำเปล่า 800 กรัม จากนั้นเราจะผสมแป้งคนให้เข้ากันนะคะ ขนมกุยช่ายสูตรนี้นะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เราจะทำขายให้กับโรงเรียนประถมในชนบทแถวบ้านนะคะ ขายดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ขายในตลาดนัด หรือถ้าใครมีหน้าร้านก็ทำขายได้เลยค่ะ แป้งเข้ากันดีแล้วเราจะนำผักกุยช่ายที่เราขยำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะกวนแป้งกุยช่ายด้วยไฟกลางนะคะ เพื่อนๆกวนจนเหนียวเลยค่ะ จนแป้งไม่เละนะคะ แป้งจับตัวกันเป็นก้อนก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ กวนจนแป้งเหนียวประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้ตักใส่ถาด ในคลิปเราจะใช้ถาด 8x8 นะคะเพื่อนๆ แบ่งได้ถาดละ 550 กรัมค่ะ อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นก็ปรับเกลี่ยพื้นผิวหน้าให้เรียบเสมอกันนะคะ และเราจะนำไปนึ่งต่อ 30 นาทีหลังจากที่นึ่งขนมสุกแล้วนะคะ เราจะพักให้เย็นก่อนแล้วถึงนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ จะทำให้ขนมตัดเป็นชิ้นออกมาสวยงามไม่เละค่ะ กุยช่าย 1 ถาดจะตัดแบ่งได้ประมาณ 96 ชิ้นค่ะ หรือเพื่อนๆจะตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทอดขนมกุยช่ายกันค่ะ ตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะเพื่อนๆ เพื่อขนมจะได้ไม่ไหม้หรือไม่นิ่มจนเกินไปค่ะ แล้วก็ทยอยหย่อนขนมลงไปทีละชิ้น 2 ชิ้นนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เพื่อนๆถึงใส่กุยช่ายลงไป ถ้าเกิดน้ำมันไม่ร้อนจะทำให้ขนมกุยช่ายอมน้ำมันค่ะ หลังจากที่หย่อนขนมลงไปแล้วนะคะ รอประมาณ 5-7 นาที ค่อยๆใช้ตะหลิวแซะขอบๆนะคะ จะทำให้ขนมกุยช่ายลอยขึ้นมาเป็นแผ่นเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านทั้งแผ่นเลยค่ะ แล้วก็คอยพลิกกลับด้านจนกว่าขนมจะเหลืองกรอบตามชอบเลยนะคะ จะเห็นว่าขนมกุยช่ายติดกันเป็นแผ่นไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เราสามารถใช้กรรไกรตัดเป็นชิ้นๆตามชิ้นที่เราตัดแบ่งไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เสียบไม้เสียบลูกชิ้น 3 ชิ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งราคาขายตามแต่ละพื้นที่ของราคาต้นทุนได้เลยนะคะ สูตรน้ำจิ้มเราจะแนบไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเปิดดูได้ค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หรือสามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ป๊อปปี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ